พร้อมอ่านยัง
ได้ปะ อ่ะละละไป
เย้
ไปเถอะ ไอ้ map ส้นตีนนี่ก็
ไปเลยเหรอ
map ของคุณทับปองมันต้องไปทางไหนนะ เป็น map เก่าแล้ว
ไปทาง
เป็น map เก่าแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดีผมว่าไปซ้ายก่อน
อันนี้เคยเล่นไหม กูไม่เคยเล่น
ไม่เคยอ่ะจำไม่ได้แล้ว
อืม
นาน <laughs> เอ่อเปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ เปิดเสียง เปิดไม่ได้เว้ย เปิดได้ปะ
น่าน่าจะไม่ได้วะน่าจะแค่เดิน
น่าจะ
น่าจะแค่เดินโง่ๆไปตามทางโอ้แล้วดูมึงเดิน เฮีย
เนี่ย
ชั้นล่างไม่มีอะไรเนาะไม่มี <laughs> ไม่มีชั้นล่างด้วย ไป เราต้องไปแต่ละชั้นใช่ไหม ดูทรงละ
ใช่
แล้วถ้าเราไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะมีอะไรฮะ โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโคเวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์เวอร์โอ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่เวลาเดินเดินอ่ะ ผีแม่งเล่นเว้ย
แล้วแบบนี้เดินช้าซะด้วย
ดูนะ อืมมันเน้น
แต่เห็น
ซ้ายอยู่แล้วนะ
เออแต่เห็นเขาอะไรว่าคุณทับปองแบบเขาน่ากลัวอยู่แล้วไงเป็นแบบแนวแบบไทยๆอะไรเงี้ยความน่ากลัวของ ไทยๆประมาณนั้น
เอ้าทำไมไม่ดับเหรอดับแค่ตรง
หลอกๆว่าหลอกๆเออ
มันหลอก
มันดิบไง
ยังไงไปชั้นสองแล้ว
เราจะ
อ๋อมันจะไปทีละชั้น
ชัวร์ ขึ้นไปชั้นสามต่อ
โอเคขึ้นชั้นสาม
เราต้องเดินวนแบบนี้ไป
สามต่อ
เดินวนไป
เดินไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นเนี่ยมันทางเดิมเลยทางเดิมเลย
สักพักไอ้เหี้ยเปิดมาประตู มีผีประตูไอ้เหี้ย แบบดอป่ะนี่
สักพักแม่งเปิดประตูมีเก้าอี้วีลแชร์ออกมาเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ
โอ้ย
อะไรอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่นึกถึงไอ้
ไม่ไฟกระพริบ
ผีเก้าอี้เหี้ย เห็น
ไฟกระพริบเออเออ
แค่ไฟกับพี่พิง ไอ้นึกถึงไอ้พวกคลิปผีเก้าอี้เมื่อก่อนไอ้สัตว์เมื่อก่อนคือแบบกลัวขี้แตกเลยอะแล้วแล้วคือโตมาไอ้สัตว์ ตลกเฉย อุ้ยไฟดับ เอาแล้วเวอร์เวอร์เวอร์
โอ้ย เวอร์เวอร์
โคตรเวอร์เลยพี่ เฮียแล้วแล้วกูก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วด้วยไง คนดูด่าละ ด่าพ่อล่อตีน
เออไฟมันดับตั้งแต่ตรงนี้เลยอะ
ตรงนี้ อุ๊ยกับผีโอ้ยอะไรผีโหลดผีโหลดผีมันโหลด
โอ้ย
มันโหลดแบบค่อยๆโหลดทีละ part อ่ะค่อยๆโหลดทีละบล็อกอ่ะ โคตรตลกอ่ะเมื่อกี้ มัน อ๋อมันเริ่มเล่นแล้วไง
มันเริ่มเล่นจริงแล้วนะ
โอเคครับพี่
เปิดเสียงไหม เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อะไรเออ
เดี๋ยวกูเริ่มเปิดเสียง Roblox กูก็ว่าอยู่
เดี๋ยวกูเปิดเสียงสักสองไหม
เฮ้ยด้านหลังมีอะไร
ไม่มีไม่มีหรือเปล่าดูดิไม่มีโอเค
มันที่
มันก็มืดเกิน
ก็มืดมันก็มืดเช็คทาง
พี่ก็มืดไป
เฮ้
โอเค สะดวกสะดวก ตอนนี้เราอยู่ชั้นโอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
พี่อะไรเหมือน
โอ้ย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพ่อตาปืนโตมันอ่ะ
อ๋อพอตาปืนโต เฮ้ย เอาแล้วไง
แบกกับปืนมาโชว์เลยนั่น
ความน่ากลัวเริ่มมาแล้ว โอ้ และนี่คือมืดเลยไง อันนี้คือมืดเลยไง
โอ้โหมืดเลย
อื้อหือ
โอ้
มืดแบบนี้ ไฟฉายก็ไม่ให้
ขำก็ขำ
อุ๊ย อุ๊ยพ่อตาปืนโต
อุ้ย พ่อตาปืนโต
เขาจะควงปืนโชว์เราปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
คือมืดไง
อุ้ย
แล้วคือมืดเลย
มืด
โอเค
มืด เฮ้ยเฮ้ย
ไอห้องนี้มี something หรือเปล่า ไม่รู้ เราน่าจะต้องเดินไปต่อ มันมีกี่ชั้นวะ
มันก็ เออมันห้าชั้นแล้วตอนนี้ ต่อไปเราจะไปชั้นที่
อ๋อ ชั้นที่ เอ้ย
อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันอะไรอ๋อไฟด้านล่างไฟด้านล่าง
โอเค
ไฟด้านล่าง เดี๋ยว ยังไม่วิ่ง
อะไรวะ อะไร
ยังไม่วิ่ง
อุ้ย อะไรอ่ะ
เหมือนมีเสียงไม่วิ่งมันเหมือนมีเสียงอะไรวิ่งอ่ะ
คือใบอะไรแดงๆเนี่ย
กูก็
ใครมัน ใครมันเอาอั่งเปามาวางทิ้งไว้
เก้าอี้ขยับเอง
ไปไป อันนี้
แล้วยีเลื่อนลงมา
อันนี้เราอยู่ชั้นหก ชั้นหกชั้นสุดท้ายแล้วปะเนี่ย หรือว่ายังวะ
ไม่รู้ว่าอุ้ยทางยาวด้วย
แล้วคือมันมันเริ่มมี
อุ้ย
something แปลกๆ อุ๊ย
เฮ้ย
เสียงเคาะประตู
ด้านหลังบอก
จากห้องเนี่ย
ขอตาเป็นโต
<laughs> ตึงตึงตึง เอฟ บี ไอ open up <laughs> โดนแล้ว ไอ้พวกเปโด เนี่ย นักโทษตัวจริง กูว่านะ มีร้อยชั้นปะ <laughs> ไม่ ไม่น่าเวอร์ขนาดนั้น อะไร เกิดอะไรขึ้น
ด้านหลังด้านหลังมีตัวไอ้เหี้ยนั่นน่ะหัวตาปืนโตอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หัวตาปืนโตลอยมาเลยอุ้ย เลือด
มองไม่เห็นตะกี้ มันซองอั่งเปาเนี่ย
แล้วสองอังเปา แล้วไปเอ้ามันให้ลงไปด้านล่างเนี่ยเนี่ยลองลงไปดูว่า
ยังยังต้องขึ้นไปอีกอะ
ลง ไม่ต้องลงดูก่อน
ลงไปเจออะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราลงไปปุ๊บมันจะมี something อะไรสักอย่างเกิดขึ้นแล้วทีนี้เกมก็บั๊กนะ ขึ้นไปก่อนไหม อ๋ออ๋อลงไม่ได้
ไม่มีอะไร
โอเค เอาแล้วมันกั้นไว้ตอนไหนวะไอ้เหี้ย เออ ชั้นเจ็ดละ
มันจะมีเอ้ยสว่างละ
ตกใจเอ้ยมึงมึงก็โอ๊ยมึงก็โอ๊ยซะน่าตกใจเลยฮะ
สุกละสุกละสุกละ
โอ๊ยซะกูตกใจเลย
มันสุก มันสุกละ มันท้ายละชั้นเจ็ด
ใช่
ไปที่โอ้
อืมเสียงอะไรวะ
จากเหมือนคนหักคอ
อุ๊ย
หักกระดูกอะ
ไอ้โพส
อือ
<laughs> อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยประตูเปิด
อุ้ย
อุ๊ย
ต้องไปดูหน่อยแล้ว
อุ๊ยแกก็โอ้โห เปิด
เปิดรอเลยเนาะ
เปิดรอเลยเหรอแหมไปเข้าไปเลย
ป้าอุ้ยห้องพร้อมเลย
โอ้ย
ห้องพร้อมห้องพร้อม
ที่นี่ม่านรูดปะนี่ โอ้ยใครนอนอยู่อะ
อุ้ย ทางไหนนะ อุ้ยใครนอนอยู่อ่ะเขาดูดิ
ออกไปออกไปอะไรนี่ มันใครอะ โหอันนี้อันนี้แชมพูยี่ห้ออะไรครับเนี่ยแชมพูยี่ห้อตา
ใคร
Roblox ปะนี่
ป้าป้า
แชมพู Roblox โอเค มันไม่มีอะไรหรอกเนาะ เสียงอะไรอ่ะมัน
ขอตาปืนโตตะกี้
เจออะไร
ตะกี้พ่อตาปืนโตวิ่งอย่างไวไอ้เฮียวิ่งผ่าน
ไอ้ยกูไม่เห็นนี่เสียดายว่ะ
อันนี้ ไม่เห็นนะโอ้โหก็เสียดายเฮียแล้วมึงอัดคลิปเลย
อย่างนี้ต้อง กูว่าต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอีกแน่กูว่ามันไม่จบแค่นี้
เดี๋ยวมันสุดชั้นเจ็ดมันสุดชั้นเจ็ดแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไรไฟดับ
มันสุดชั้นเจ็ดแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต่อ
เราต้องลงไปเราต้องลงไปหรือเปล่า
ว่าไม่นะ ว่างั้น
What the hell อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายละโพส
ลงไป
<laughs> เราต้องเดินกลับไปทางเดิม แล้วทีนี้มันจะเกิด something อะไรขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อัดอยู่ปะเนี่ยโอเคอัดอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นอยู่
ไป
มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โพสเอ้ย โพสเอ้ยชิบหายแล้ว
ที่บอกแล้ว
พอตาปืนโตโอเคมันไม่ได้ดับมันไม่ได้ดับทั้งชั้นเลย พอตาปืนโตแบกเอาปืนมาโชว์ พอตาปืนโต เขามีปืนโตโต
ไปลิฟต์ก่อนไหม
กด
กดได้
กดได้เหรอ
<laughs>
ขี้โม้อี
ได้ก็ดี
<laughs> ได้ก็ล่วงเลยทีนี้
ด้านหลังด้านหลัง
โอ้ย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 
ด้านหลัง
ฮู้ ไฟมันแตกไฟมันแตก โพสไฟมันแตก
หลังให้กูด้วย ดูหลังให้กูด้วย
ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร โอเคโอเค
โอเคปลอดภัยไป
โอเค โอ้ยไอชั้น
โอ้ยลงไปได้ในที่สุด
ลงไปอีกไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วชั้นนี้น่าจะชั้นสุดท้ายแล้ว เออก็ไม่น่ากลัวนี่หว่าเออขี้โม้นี่หว่าไอ้เหี้ยพ่อตาปืนโตแม่งขี้โม้ อันเนี้ย แบบ
นะ
ไม่มีอะไรหรอก
เราซะด้วย
มัน
ดังเลย
มันดำเตอะเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเพิ่งเห็นอะไรข้างหน้านั่นน่ะดำดำ
เออกูก็เห็น
เอาละพอเลย เพิ่งเห็นเว้ย
เราเดินตามตัวอะไรอยู่อะ ไปเร็วเล่นนะกู
อะไรอะไรไปสิไปสิรออะไรล่ะ
อุ้ย
อ้าว
โอ๊ยจบแล้ว
เออแต่กูอยากรู้อ่ะกูอยากรู้ว่าไอ้ตัวตะกี้ถ้าเราเดินเข้าไปหาจะเป็นไงอ่ะ เอ็น
กูว่าตายเอ้ยเกมใหม่
อ่ะมีเกมใหม่ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
แล้ว เล่นไหม
โอเค
เล่นต่อเลยนะ
เออต่อเลยป่ะ
ต่อไป